คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์
Alive by ดรจิตรา เพราะชีวิตยังต้องดำเนินต่อ การต่อยอดการเรียนรู้ในแต่ละย่างก้าวของชีวิตจึงเป็นสิ่งสำคัญ คุณผู้ฟังคะ เคยสังเกตไหมคะว่าลมหายใจของเราค่ะ มีความสัมพันธ์นะคะกับสุขภาพกายและสุขภาพจิตของเราค่ะ ไม่น่าเชื่อนะคะว่าเราหายใจอยู่ทุกวันค่ะ หายใจเข้าหายใจออกนั้นนะคะ และเราก็หายใจตั้งแต่เรียกว่าเราเกิดมาเลยก็ได้ที่เราหายใจด้วยตัวเองนะคะ การหายใจที่เราทำตั้งแต่เราเกิดออกมาลืมตาดูโลกจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ เราทุกคนหายใจกันได้ แต่เราอาจจะหายใจกันไม่เป็น และระบบของการหายใจที่เรียกว่าหายใจไม่เป็นเนี่ยค่ะ มันอาจจะส่งผลนะคะ ต่อสุขภาพกายของเรา หรือต่อสุขภาพจิตของเราได้นะคะ และเชื่อไหมคะว่าอัศจรรย์ของการหายใจค่ะ ไม่ได้เพียงแค่ทำให้เรามีชีวิตอยู่นะคะ แต่อาจจะช่วยค่ะ ให้เรานั้นเกิดความที่เราผ่อนคลายจากความเครียดได้นะคะ หรือถ้าเราลืมตัวไปค่ะ ระบบของการหายใจที่ไม่ถูกต้องค่ะ อาจจะสร้างให้เราเครียด และทำให้เราล้าเหนื่อยได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับเรื่องการหายใจเราอาจจะมีการพูดในหลายๆตอนนะคะ แต่ว่าตอนแรกนี้เลยนะคะ ขอเริ่มต้นค่ะ ให้คุณผู้ฟังเองเริ่มสำรวจตัวเองก่อนดีกว่าว่า ณ วันนี้ค่ะ เราเพียงหายใจได้ หรือเรานั้นหายใจเป็นค่ะ ถ้าตามหลักของการหายใจนะคะ เราเคยอาจจะได้ยินนะคะว่าการหายใจเข้าค่ะ จะเป็นลักษณะที่กล้ามเนื้อกระบังลมของเราค่ะ หดตัว แล้วก็กล้ามเนื้อยึดกระดูกซี่โครงค่ะ ดึงกระดูกซี่โครงเรานั้นนะคะ ให้ยกตัวสูงขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ บริเวณช่องอกนะคะ ปริมาตรของช่องอกที่เพิ่มขึ้นเนี่ย จะทำให้ความดันค่ะ ในช่องอกลดลง แล้วก็ทำให้อากาศภายนอกเคลื่อนที่ค่ะ เข้าสู่ปอดของเราได้ค่ะแต่ในขณะที่เราหายใจออกนะคะ กล้ามเนื้อกระบังลมค่ะ จะคลายตัวยกสูงขึ้นค่ะ เป็นจังหวะเดียวกันเลยค่ะ กับกระดูกซี่โครงลดต่ำลงค่ะ ปริมาตรในช่องอกนะคะ ลดลงค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ ความดันค่ะจะเพิ่มขึ้นค่ะ มากกว่าความดันของอากาศภายนอก อากาศจึงเคลื่อนที่ออกจากปอดนะคะ ฟังแบบนี้อาจจะดูงงๆกันนิดนึงนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ลองเอามือแตะท้องของเรานะคะ หายใจเข้าค่ะขณะที่เอามือแตะท้องของเรานะคะ แล้วเราลองดูสิคะว่าหายใจเข้าค่ะ ท้องเราพองหรือท้องเรายุบค่ะ เพราะบางคนไม่รู้ว่า เอ๊ะ กระบังลมอยู่ที่ไหนนะคะ หรือว่าซี่โครงคำว่ายกสูงขึ้นหรือยกต่ำลงเป็นอย่างไรนะคะ ลองวางมือนะคะ สองข้างเลยค่ะ นิ้วกลางนะคะ ของปลายนิ้วชิดกัน แล้วก็วางมือนะคะ ขนานกับช่วงท้องไว้นะคะ แล้วลองหายใจเข้าอีกครั้งหนึ่งค่ะ หายใจเข้าลึกๆ ท้องพองหรือท้องยุบค่ะ ถ้าการหายใจที่ถูกต้องนะคะ คุณผู้ฟัง ท้องเราจะต้องพองออกค่ะ ขณะที่หายใจเข้า และในขณะที่หายใจออกค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ เราจะรู้ได้ก็คือท้องเรานั้นจะยุบลงค่ะ คิดตามง่ายๆนะคะ เหมือนกับว่าเรามีลูกโป่งอยู่ในท้องค่ะ ขณะที่เราเอาลมเข้าลูกโป่งค่ะ ลูกโป่งจะต้องพองออกค่ะ และขณะที่เราปล่อยลมออกจากลูกโป่ง ลูกโป่งนั้นจะต้องยุบตัวลง เพราะนั้นอากาศมันวิ่งออกถูกต้องไหมคะ เพราะนั้นเวลาลูกโป่งค่ะ มีอากาศเข้านั่นก็หมายถึงว่าเรามีอากาศออกซิเจนเข้าสู่ร่างกาย แต่ณขณะที่ออกค่ะ ก็คือเราเอาอากาศที่เรียกว่าเป็นอากาศเสียหรือคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ออกจากร่างกายค่ะ ลักษณะการเคลื่อนที่จะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นคนหายใจได้ลึกมากขึ้น คุณผู้ฟังลองเอามือนะคะ ทาบไว้ตรงท้องอีกครั้งหนึ่ง ขณะที่เราหายใจเข้าค่ะ ถ้าท้องพองออกเนี่ยเราจะรู้สึกได้นะคะว่าปลายนิ้วกลางของเราค่ะ จะขยับออกจากกัน เมื่อกี้ที่ชิดกันอยู่จะขยับออกจากกัน และจะรู้สึกได้ค่ะว่าถ้าการหายใจที่ลึกกว่านั้นนะคะ ตรงช่วงด้านข้างท้องอะค่ะ เราจะรู้สึกว่าข้างท้องของเราลมหายใจนั้นเนี่ยมันจะลงไปเต็มแน่นท้องนะคะ และขยายออกค่ะ ไปด้านข้างได้ด้วย อันนี้เรียกว่าการหายใจที่ลึก และสังเกตต่อนะคะว่าลมหายใจของเราถ้าเราหายใจได้ดีนะคะ ลองดูนะคะว่าช่วงอกค่ะบริเวณอกของเราหรือไหล่ของเราค่ะ จะไม่มีการเคลื่อนที่เหมือนกับยกสูง บางคนค่ะพอบอกว่า หนึ่ง สอง สาม หายใจเข้าให้ลึกสิ หนึ่ง สอง สาม หายใจเข้า เหมือนกับเราจะยืดตัวค่ะ แล้วก็ทั้งช่วงอกนะคะ ยกสูงขึ้น ไหล่ยกตึงขึ้นมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นลักษณะการหายใจแบบนี้ค่ะ ที่ใครที่ยกไหล่ยกอกขึ้นมานะคะ จะสังเกตได้เลยค่ะว่าขณะหายใจเข้านั้น เรามักจะมีแนวโน้มค่ะ ที่หายใจแล้วท้องยุบค่ะ ซึ่งอาการแบบนี้ละค่ะ อาจจะส่งผลนะคะ ที่เรียกว่าทำให้การหายใจแบบธรรมชาติที่ควรจะเป็นนั้น มีการสลับกลับ และเป็นการสลับกลับแบบที่เราไม่ได้ตั้งใจหรือไม่รู้ตัวนะคะ ถ้าสลับกลับแบบรู้ตัวค่ะ ที่เรียกว่าหายใจเข้าท้องยุบ หายใจออกท้องพอง เป็นลักษณะของการฝึกนะคะ แบบสลับกลับ อาจจะเรียกว่าเป็นวิธีการหนึ่งนะคะ ที่เราจะฝึกในเรื่องของการฟอกของเสียในร่างกายขึ้นมาโดยการใช้วิธีการหายใจแบบธรรมชาติ แต่ถ้าเราพูดถึงการหายใจแบบปกติแล้วค่ะ เราควรจะต้องหายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องยุบค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การยกอกก็ดีนะคะ เราลองสังเกตว่าเวลาเราเครียดค่ะ ใช่หรือไม่คะว่าลองคิดหรือจินตนาการตามได้ค่ะ ว่าขณะที่เครียดค่ะ เรามักจะยกตัวขึ้นค่ะ พอสูดลมหายใจเข้าปุ๊บ ช่วงอกค่ะจะยกขึ้นมาเต็มๆเลยนะคะ แล้วเราก็จะทิ้งตัวลงแบบ เฮ้ ห่อตัวลงไป เพราะฉะนั้นมันรู้สึกว่าตัวเราเองจะรู้สึกเหนื่อยง่ายนะคะ คุณผู้ฟัง ดังนั้นแล้วนะคะ ในเรื่องของการหายใจที่เราจะสำรวจได้อีกอย่างค่ะว่า เอ๊ะ เราเป็นคนเครียดง่าย หรือเราเครียดไม่ง่ายกันแน่ ลองดูลมหายใจที่ผ่อนคลายค่ะ ถ้าการหายใจที่ผ่อนคลายที่ดี ลองตรวจสอบแบบที่สองดูนะคะ นอกจากท้องพองท้องยุบแล้วค่ะ ขณะหายใจเข้าหายใจออกค่ะ คนที่มีการผ่อนคลายเรื่องของลมหายใจนะคะ ปากของเขาจะไม่ปิดเม้มแน่นค่ะ ลองฝึกกันไปด้วยก็ได้นะคะ ตอนนี้ลองตั้งใจเม้มปากเลยสิคะ เม้มปากค่ะ หรือค่ะ การลองปิดปากบนและปากล่างแน่นลงนะคะ แล้วลองหายใจค่ะ หายใจเข้า หายใจออก สังเกตไหมคะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราเม้มปากหรือปิดปากแน่น เมื่อเราหายใจค่ะ เราจะรู้สึกเลยค่ะว่าลมหายใจของเราไม่ลึกค่ะ ลมหายใจที่ไม่ลึกก็คือมันจะอยู่แค่ระดับช่วงอก หายใจไม่สามารถหายใจเต็มได้ลงไปถึงท้อง เมื่อเราหายใจไม่ถึงท้องค่ะ นั่นแหละค่ะ มันง่ายมากเลยก็คือจะทำให้เราเครียดง่าย เพราะอะไรคะ เพราะว่าออกซิเจนไม่สามารถดันลงไปค่ะ ได้เต็มที่ เพราะฉะนั้นปอดของเราเองนะคะ ก็ไม่สามารถรับอากาศที่เข้าสู่ปอดได้อย่างเต็มที่เช่นเดียวกัน และพอหายใจออกค่ะ ถ้าเราหายใจเป็นลักษณะของการปิดปาก หายใจเข้าได้ลึก อากาศลงไม่เต็มเนาะ แต่พอหายใจออกปุ๊บ มันก็จะเป็นลักษณะของการหายใจที่สั้นเช่นเดียวกัน เห็นไหมคะว่าเรื่องของลมหายใจค่ะ ส่งผลได้นะคะ ทั้งด้านกายและในเรื่องของทางด้านใจหรือว่าทำให้เกิดความเครียดได้นะคะ เพราะฉะนั้นลองมาดูบ้างนะคะ ถ้าเป็นในหลักการแพทย์ เราอาจจะมีตัวอย่างเนาะว่าปัญหาของการหายใจในแต่ละแบบค่ะ อาจจะบ่งบอกได้เช่นเดียวกันว่าร่างกายของเรานะคะ มีความผิดปกติหรือเปล่านะคะ บางคนที่เป็นโรคหอบหืดค่ะ หรือติดเชื้อค่ะ อาจจะรู้ตัวแล้วก็สังเกตตัวเองได้ดีเลยว่า ลักษณะของการหายใจจะเป็นลักษณะของการหายใจแบบมีเสียงฮืดๆอะค่ะ มันจะมีเสียงหวีดแหลมสูง เมื่อหายใจเข้าหรือหายใจออกนะคะ ก็แปลว่าทางเดินหายใจของเราเนี่ยกำลังแคบลง นั่นคือเป็นสัญญาณของอาการแพ้ อาการของโรคหอบหืดนะคะ เพราะฉะนั้นลักษณะการหายใจจะมีเสียงดัง แล้วก็เหมือนกับสูดดมบางอย่างค่ะ มันไม่ได้ตั้งใจ แล้วก็มาติดอยู่ที่ทางเดินหายใจ เห็นไหมคะว่าโรคอาการที่เกี่ยวข้องกับระบบการหายใจก็สามารถดูได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือคนที่ด้านใจบ้าง ใจบวกกับกายด้วย เวลาเราบอกว่าคนที่เครียดค่ะ ถ้าคุณผู้ฟังเคยได้ยินคำว่าโรคที่เรียกว่าเป็นระบบลมหายใจเกินนะคะ หรือว่าภาวะการหายใจที่ถี่ หรือภาษาทางการแพทย์อาจจะเรียกว่าเป็น hyperventilation ค่ะ จะเป็นลักษณะของลมหายใจที่ตื้นนะคะ แล้วก็หายใจถี่เร็วค่ะ เพราะฉะนั้นพอหายใจเป็นลักษณะนี้นะคะ ลมหายใจนั้นจะค่อนข้างหายใจรัวเร็วนะคะ แล้วก็สั้นถี่กระชั้น เพราะฉะนั้นจะเป็นสัญญาณค่ะที่เราบ่งบอกได้ค่ะว่าเรานั้นมีอาการที่เริ่มนะคะ เป็นภาวะของอาการที่หายใจเร็วรัว แล้วก็จะทำให้อาจจะมีผลนะคะ ก็คือ ตัวของมือของเราเท้าของเราเกิดอาการชาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าบางคนพอเครียดมากๆ อาจจะมีในเรื่องของการจีบมือนะคะ หรือว่าเกร็งตามร่างกายไปด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อลมหายใจถี่สั้นนะคะ มันก็จะทำให้เรารู้สึกเครียด แล้วก็วิตกกังวลขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นหัวใจเองก็จะเต้นนะคะ หนักมากเลย ตึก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  หลายๆครั้งคนที่เป็นภาวะกลัวสุดขีดนะคะ หรือว่าเป็นอาการของแพนิคก็จะมีปัญหาเรื่องการหายใจด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่ในภาวะของการผ่อนคลายค่ะ แล้วเรารู้สึกว่าเราสบายๆได้เนี่ย จะสังเกตว่าลมหายใจจะเป็นแบบไหนล่ะคะ ลึกค่ะ แล้วก็หายใจเข้าออก ได้อย่างช้านะคะ แล้วก็เนิบ หายใจเข้าได้ลึก หายใจออกได้ผ่อนคลาย ปากของเราก็ไม่ปิดแน่น ปากสามารถที่จะผ่อนคลายได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่ปากปิดค่ะ เราจะรู้สึกว่าการหายใจของเราจะเริ่มน้อยลงนะคะ หรือว่ามันทำให้ออกซิเจนเข้าร่างกายน้อย เพราะฉะนั้นในบางครั้งผลที่เกิดขึ้นก็คือจะรู้สึกว่าทำไมสมองมันไม่โปร่งอะ เพราะว่าเราไม่สามารถดึงออกซิเจนเข้าร่างกายได้เต็มที่ และคาร์บอนไดออกไซด์เองก็ขับออกมาได้ไม่หมด บางทีมันก็จะรู้สึกว่าแป๊บเดียวนะคะ รู้สึกทำงานแป๊บนึง รู้สึกอึนๆจัง มึนๆจัง ไม่โปร่ง เพราะฉะนั้นระบบของการหายใจจึงเป็นระบบที่เราสามารถนะคะ คลายให้ตัวเอง ออกจากความเครียดได้ หรือว่าทำให้สมองของเราเพิ่มออกซิเจนได้มากขึ้นนะคะ และระบบของลมหายใจค่ะ ยังจะมีผลต่อในเรื่องของ อี คิว ของเราหรือเป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงอารมณ์ในภาวะต่างๆได้ด้วยนะคะ ลองสังเกตค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราท้อใจค่ะ หรือว่าเรารู้สึกว่าเราเศร้าใจค่ะ ระบบของการหายใจของเรานะคะ มันเหมือนกับว่าพูดง่ายๆก็คือเราต้องการเอาของเสียของไม่ดีออกจากร่างกายออก มันเป็นสัญลักษณ์นะคะ เพราะฉะนั้นหลายๆครั้งของคนที่ท้อใจง่าย เศร้าง่าย หรือรู้สึกว่าตอนช่วงนี้หมดแรงค่ะ เราจะถอนหายใจบ่อยครั้งเลยค่ะ <sighs> เพราะฉะนั้นระบบตรงนี้นะคะ มันจะเป็นสัญญาณบ่งบอกได้ว่ามันเหมือนกับว่า เรารู้สึกแย่ เรารู้สึก เหนื่อยจัง เพราะฉะนั้นระบบของการหายใจทิ้งนะคะ แล้วก็การที่ร่างกาย ถอนหายใจบ่อยๆ ถึงเริ่มเกิดขึ้น เพื่อแสดงออกว่า เอ้ย ตอนช่วงนี้มันท้อ มันแร่แย่อยู่จัง แต่เมื่อไรก็ตามค่ะ ที่คนรู้สึกว่าฉันอยากจะฮึบตัวเองขึ้นมา หรือรู้สึกว่าจะสู้ได้ค่ะ สังเกตไหมคะว่าเมื่อไรก็ตามบอกว่าฉันจะฮึบ ฉันจะสู้ ลักษณะของคนที่พร้อมที่จะสู้ต่อ ลมหายใจของเขาค่ะ ก็คือหายใจเข้าลึก พร้อมครับอ่ะลุยกันอีกสักตั้งเพราะฉะนั้นพอพูดแบบนี้มันเหมือนกับเราต้องการเติมเต็มค่ะเป็นสัญลักษณ์ของการเติมพลังให้กับชีวิตเป็นสัญลักษณ์ของการที่เราจะเพิ่มออกซิเจนเพื่อให้เรามีแรงในการสู้นะคะหรือว่ามีพลังในการเดินหน้าต่อไปเราจะใช้เป็นลักษณะของหายใจเข้านะคะและบางครั้งคนบางคนค่ะก็จะมีช่วงของการหยุดพักลมหายใจ เวลาเราตื่นเต้นเวลาเราจริงจังเวลาเราตั้งใจ กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งค่ะหรือในภาวะที่เรานั้นนะคะเกิดความเครียด บางช่วงเองเราก็จะหยุดพักโดยการหยุดหายใจไปชั่วครู่สังเกตไหมคะว่าถ้าคุณผู้ฟังดูหนังหรือภาพยนตร์ค่ะที่เป็นเรื่องที่ตื่นเต้นหน่อย หรืออยู่ในช่วงเวลาที่ใกล้ๆนะคะ จะต้อง เกิดภาวะที่มันมีเพลงพวกหนังสยองขวัญนะคะตึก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  ตอนช่วงนั้นเนี่ย ลมหายใจของคนเรา จะมีช่วงของการหยุด เราจะหยุดในเรื่องของการหายใจไว้และเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่ามันผ่อนได้หรือว่านะคะ มีการเฉลยเกิดขึ้นที่รู้สึกว่าอ่ะคลี่คลายแล้วเราจะทิ้งลมหายใจออกก็คือ <sighs> โล่งใจสักที นะคะเพราะนั้นการทำงานของระบบการหายใจเนี่ยมันเป็นกลไกการทำงานโดยอัตโนมัติแต่อย่างไรก็ตามค่ะถ้าเราเท่าทันกลไกตรงนี้และเริ่มที่จะกลับมาดูแลระบบการหายใจเราได้ดีนะคะมันจะช่วยค่ะในเรื่องของการดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจของเราได้ดีขึ้นเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่เราเรียนรู้แล้วว่าการหายใจนะคะมีความสำคัญไม่ใช่แค่เพียงต่อลมหายใจที่ทำให้เรามีชีวิตนะคะแต่ค่ะการหายใจนั้นอาจจะส่งผลต่อในเรื่องของปัญหาสุขภาพกายสุขภาพจิตและเราสามารถใช้ลมหายใจนี้นะคะเพื่อทำให้สุขภาพใจหรือสุขภาพจิตของเราดีขึ้นได้นะคะครั้งหน้าค่ะมาเรียนรู้กันค่ะว่าถ้าเราจะทำให้ภาวะของความเครียดค่ะเราดีขึ้นได้ค่ะเราสามารถใช้ในเรื่องของระบบการหายใจช่วยกันได้ยังไงค่ะด้วยการเทความเครียดทิ้งนะคะแล้วก็เติมความสุขเข้ากับร่างกายนะคะด้วยการหายใจติดตามกันต่อไปใน อี พี หน้านะคะสำหรับ อี พี นี้สวัสดีค่ะ